สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆเด้อครับผม มื้อนี้พักเที่ยงแล้วครับ กับข้าวเฮามีหยังน้อมื้อนี้ สวัสดีครับพี่พร โอ้ ได้ข่าวว่าไปเที่ยวบุรีรัมย์มาบ่ครับนี่
เที่ยวบุรีรัมย์มา
โอ้ พี่พรได้ของฝากมาครับผม นั่นก็คือตำบักถั่วนั่นเอง สวัสดีสาวตั้น
สวัสดีค่ะ
ป้าเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
ตำถั่วจ้า
ป๊าด ตำถั่วเนาะพี่น้อง ตำถั่วครับพี่น้อง
ใส่แซลมอนนำ
แซลมอนมานี่ ป๊าด คุณหมอไปไสตั้น
คุณหมอนอน คุณหมอพักผ่อน
โอ้ คุณหมอนอนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งคุณหมอนี่ คุณหมอนอนอยู่ครับ แซลมอนตัวนี่เนาะ โอ้โห แซ่บๆครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้สาวตั้นลาวเฮ็ดแล้วก่อนครับ โอ้ย พายุกะเข้าครับพี่น้องมื้อนี้ มืดครึ้มมาเลยครับผม โอ้ย ฮ้ายหยังน้อนี่น้อ นี่นะ นี่นะ ดูนะ โอ้ คุณหมอ ใจเย็นๆลูก ใจเย็น ใจเย็น ที่ลับเล็บของคุณหมอครับ อื้อหือ ขยันแท้เนาะ ขยันลับแท้เนาะ นั่นๆๆ <laughs> เอ้ย ลูกสาวไผเนาะนี่เนาะ ลูกสาวไผเนาะ ป๊าด สบายดีหนูออน
สวัสดีค่ะ
ได้หยังมากินเนาะมื้อนี้
ตำถั่ว
ตำถั่วบ่ อ่ะ ชิมเบิ่ง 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 โอ้ สวัสดีครับพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
โอ้
อร่อยปะ
ตำถั่วเรียบร้อยครับผม แซ่บบ่ เดี๋ยวไปแกะกับข้าวก่อนครับ
พี่พรบอกว่าเอาให้เราสว่างแล้ว
เอาพี่พรไปไสนี่
ไปล้างบ้าน
โอ้ สวัสดีครับ เอ้ย นี่ทางพี่ก็ย่างปลาบ่ครับนี่ ปลาเอามาจากบุรีรัมย์บ่ครับนี่ โอ้ ปลามาจากบุรีรัมย์ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ นี่ข้างๆโรงงานครับ พี่พรกะเก็บผักนี่แหละครับ กินกับตำบักถั่วครับ ตอนเที่ยงครับพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้อง โอ้ย มืดครึ้มมาแล้วครับ นะ มืดครึ้มมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย พอดี กำลังดีครับ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนครับ กำลังดี ไปเบิ่งในครัวกันดีกว่าครับผม ในครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวกันครับ มื้อนี้กินข้าวกับไข่ครับผมเนี่ย
เอาแซลมอนมานำว่า
กินข้าวกับไข่ อันนี้อีกผู้สาวอีกพาหนึ่งครับผม นี่ อันนี้พาใหญ่ครับ พาใหญ่
นี่ก็ออกไปก่อนสิ
อ่ะ นี่ครับ นี่แกง เมื่อเช้าบ่าวแตนก็ไปตลาดครับผม นี่ก็ได้แกงพะแนงนะครับ
พะแนง
โอ้ พะแนงแล้วก็ได้ไอ้ผัดหอยลายครับพี่เก๋ นี่ โอ้ ถุงละ 40 บาท กำลังกินเลยครับ
แซ่บบ่แซ่บก็กินให้เบิดเด้อ
แม่นครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ใส่ครับ นี่ครับ ผัดหอยลายครับพี่น้อง กับข้าวเฮาก็มีตำถั่วกับผัดหอยลาย แกงพะแนงครับผม
คุณแม่คะ
อะไร อะไร สวัสดีครับบัญชี
สวัสดีค่ะ
โอ้ย นี่
แกงอะไรนะ แกงเขียวหวานค่ะ
เออ แกงเขียวหวาน
อันนี้ลาบเสือ
โอ้ ลาบเสือบ่ครับ ลาบเสือ อันนี้แหละครับ นี่คือหยังนี่
หมกปลาจ้า
หมกปลาครับผม
น้องออน
นี่ อันนี้บัญชีเอา
หมกปลาน้องออนก็ 40 บาทนะจ้า
โอ้ หมกปลาน้องออนบ่ครับ
น้องออนบอกว่าให้ผัวกินฮอตตอง <laughs> หมกละ 40 บาทให้กินฮอตตอง
โอเคครับผม มา โอ้ย แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง
ไป เอาช้อนมาให้จักอันเนี่ย
นี่ครับ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็เอา เดี๋ยวจะจัด ขออนุญาตจัดแป๊บนึง
เผื่อด้วย
ไม่เอาช้อนนะ เอาบ่วง
เผื่อด้วย
ช้อนหางยาวๆ ไม่เอานะคะ
จัดก่อนครับ จัดก่อน โอเค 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 เรียบร้อยครับผม โอ้ย แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง
ซื้อบักแตงสามหน่วย
เผื่อด้วยนะคะ
20 บาท
ตอนนี้รอแต่ปลาแห้งเนาะ ปลาแห้งกับปลาส้มครับพี่น้อง โอเคครับผม แซ่บๆ นำกันครับ แซ่บๆ นำกันครับ บ่าวแตนขออนุญาตกินข้าวเที่ยงก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่นะครับ กดติดตามให้บ่าวแตนกับคุณหมอนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ